สวัสดีครับเรามาพบกันแล้วนะครับกับข่าวพยากรณ์อากาศเรียนภาคใต้ฝั่งนอนครับสำหรับวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเห็นว่าฝนยังคงตกนะครับในบ้านเรานะครับภาคใต้ฝั่งนอกนะครับมาแลกกันบ้างครับว่าข้อมูลหรือมั้งครับว่าฝนจะตกที่ไหนบ้างเรามาแลกกันเลยนะครับ ถึงวันที่ข้อมูลแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับยังเป็นลักษณะของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับพัดปกคลุมทะเลอันดามันนะครับภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยอยู่นะครับทำให้ภาคใต้บ้านเรานะครับยังคงมีฝนนะครับโดยเฉพาะทางตอนบนฝั่งภาคนะครับสำหรับพายุตัวนั้นนะครับตอนนี้นะขึ้นฝั่งที่ประเทศจีนแล้วนะครับซึ่งไม่มีผลกระทบต่ออากาศบ้านเรานะครับ มาแลกข้อมูลแผนภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเวลาล่าสุดนะครับยังคงเห็นกลุ่มเมฆนะครับจะเจอสักนิดทางภาคใต้ตอนบนแล้วก็บริเวณอ่าวไทยนะครับ มาแลกลุ่มฝนกันบ้างนะครับ เรดาร์ชุมพรนะครับเวลาสุดปรับกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับสองกลุ่มนะครับทางชายฝั่งของประเทศพม่านะครับแล้วก็บริเวณอ่าวไทยนะครับมีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปด้านทิศตะวันออกนะครับ มาแลเรดาร์สิงฟ้านะครับเวลาล่าสุดจะเห็นกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงกำลังแรงนะครับปกคลุมบริเวณของชายฝั่ง ของจังหวัดกระบี่นะครับมีแนวโน้มเคลื่อนตัวด้านทิศตะวันออกนะครับอีกกลุ่มหนึ่งครับปรับกลุ่มฝนนะครับเล็กน้อยถึงปานกลางครับบริเวณอ่าวไทยนะครับ เคลื่อนตัวไปด้านทิศตะวันออกห่างจากฝั่งไปนะครับ ครับมาแลอุณหภูมิกันบ้างครับอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับวัดได้ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับ ครับมาถึงรายงานฝนนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ใต้ฝั่งออกนะครับ เจ็ดโมงเช้าของเมื่อวานถึง เจ็ดโมงเช้าของวันนี้นะครับเอากลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับกระจายนะครับส่วนใหญ่อยู่ทางตอนบนของภาคนะครับ ปัจจุบันฝนสูงสุดได้ที่ สิบสองจุดหก มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับ กลับมาแลกข้อมูลกันแล้วนะครับก็มาถึงพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งออกวันนี้นะครับยังคงเป็นลักษณะของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางนะครับพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยนะครับทำให้บ้านเรานะครับยังคงมีฝนในบางพื้นที่นะครับส่วนใหญ่ทางตอนบนของภาคนะครับมาแลลาจังหวัดกันบ้างครับตั้งแต่เพชรบุรีนะครับจนถึงชุมพรนะครับอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ระวังเตือนพี่น้องสักนิดนึงครับในตอนของของภาคนะครับจะเห็นว่าฝนตกเยอะนะครับมาแล่ทางสุราษฎร์นะครับนครอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับส่วนพัทลุงลงไปอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับสำหรับการคาดหมายอุณหภูมินะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับยังไงในบางพื้นที่นะครับยังคงมีฝนตกนะครับให้เราระวังบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองลมแรงสักนิดหนึ่งนะครับ ครับมาถึงลมกันบ้างครับลมนะครับตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นไปนะครับเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่ง หนึ่งถึงสอง เมตรเป็นฝนฟ้าคะนองประมาณสองเมตร ส่วนนครศรีธรรมราชลงมานะครับเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้เช่นกันครับความเร็วลมจะอ่อนลงมานิดนึงครับอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรเป็นฝนฟ้าคะนองก็มากกว่าสองเมตรครับ มาแลการขาดไม้ภาคใต้ฝั่งนอกอากาศบ้านเรานะครับภาคใต้ฝั่งตอนบนนะครับตั้งแต่เพชรบุรีถึงสุราษฎร์ธานีนะครับเห็นว่าสองวันนี้นะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ซึ่งสองนะครับก็ฝนก็ลดลงนะครับอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ ครับมาแลภาคใต้ฝั่งนอกตอนล่างครับครับตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงถึงสามจังหวัดนะครับวันนี้นะครับเห็นว่าฝนอย่างคงน้อยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับส่วนยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าฝนจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงครับอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนตั้งแต่ สามสิบ ไปฝนก็ลดลงเป็น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบข่าวพยากรณ์อากาศเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กันนะครับสำหรับการติดตามข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน